สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูแอนจะมาสอนอ่านคำศัพท์ท้ายบทภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 1 เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ คำที่ 1 จ๊อกแจ๊ก จ๊อกแจ๊ก อ่านว่าจ๊อกแจ๊ก หมายถึงเสียงของคนทั้งกลุ่มที่ต่างคนต่างพูด คำที่สอง กติกา กติกา อ่านว่ากติกา หมายถึงข้อตกลง ข้อบังคับ คำที่สาม ปฏิบัติการ ปฏิบัติการ อ่านว่าปฏิบัติการ หมายถึงการทำงานตามหน้าที่ คำที่สี่ มารยาท มารยาท อ่านว่ามารยาท หมายถึงกิริยาวาจาสุภาพเรียบร้อย คำที่ห้า ฉันเพล ฉันเพล อ่านว่าฉันเพล หมายถึงกินอาหารกลางวัน ใช้สำหรับพระสงฆ์ คำที่หก สายลับ สายลับ อ่านว่าสายลับ หมายถึงผู้ที่เข้าไปสืบค้นความลับ คำที่เจ็ด กระตือรือร้น กระตือรือร้น อ่านว่า กระตือรือร้น หมายถึงรีบเร่ง มีใจฝักใฝ่ คำที่แปด กระจ้อยร่อย กระจ้อยร่อย อ่านว่ากระจ้อยร่อย หมายถึง เล็กนิด เล็กๆ คำที่เก้า กรู กรู อ่านว่า กรู หมายถึง อาการที่ไปพร้อมๆกันโดยเร็ว คำที่10นักมายากล นักมายากล อ่านว่า นักมายากล หมายถึงนักเล่นกล คำที่11ชะงัก ชะงัก อ่านว่าชะงัก หมายถึง หยุดทันทีในขณะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง คำที่12ปฏิเสธ ปฏิเสธ อ่านว่าปฏิเสธ หมายถึง ไม่รับ ไม่ยอมรับ คำที่13ล้มคะมำ ล้มคะมำ อ่านว่า ล้มคะมำ หมายถึง ล้มพุ่งถลาไปเพราะสะดุด คำที่14วิธีการ วิธีการ อ่านว่า วิธีการ หมายถึง วิธีปฏิบัติตามหลักการเป็นขั้นตอน คำที่15วินัย วินัย อ่านว่า วินัย หมายถึง ระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ จบแล้วนะคะ 15 คำ นักเรียนอย่าลืมหมั่นอ่านเขียนคำศัพท์เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ